อาจารย์เชิญด้านนี้เลยครับ
อ้าวไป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 
ครับมาสเตอร์สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ นี่เจ้าของ น้ำเต้าหู้เงินล้านที่เรื่องชื่อ
<laughs> ครับ
มันจะมีเงินล้านอย่างเงี้ยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้
ครับผม
อยากจะมาชิมนะอยากให้เพื่อนๆในเพจในอะไรเนี่ยในแซ่บตะลอนเนี่ยแซ่บตะลอนไม่ได้มีแต่ของคาวอาหารนะมีของหวานด้วยนะจากนี้เริ่มหิวแล้ว
ครับ อ๋อเชิญครับ
เดี๋ยวอาพาไปกินหน่อยอยากจะกินพวกอยากให้อาทำให้กินหน่อยนะ
ได้เลยวันนี้จัดเต็มเลย
โอเค
อยากทานอะไรเดี๋ยวอาพาไปดูเลยว่าวิธีทำอะไรยังไงไหม โอเคครับครับโอเคเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไป ไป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  ไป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  ครับ
ตามเชิญด้านนี้เลยครับ
อ้าว มาดูสิ
มาสเตอร์ สนใจตัวไหนก่อนเลย
อยากกินบัวลอยน้ำขิง
โอเค
นะที่นี่อร่อยมากนะครับ
บัวลอยน้ำขิงเดี๋ยวผมลวกบัวลอยใหม่ๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
เขาบอก และวิธีการนะครับก็ดึงนี่บัวลอยนี่เป็นลูกเลย
เราก็ต้องเอาบัวลอยที่เราทำเอาไว้แล้วอย่างนี้เราจะฟิตเอาไว้นะครับ
โอ้โหเดือดปัดปัดปัด
เดี๋ยวมา
ต่อเลยเฮีย
โอเค เราต้องให้น้ำเดือดนะถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยบัวลอยจะติดกัน
นะนี่อาชีพเขาเลย นี่คว้างหัวหมาไต่เนี่ย กลับไป เฮ้ยแข็งอ่ะ
แข็งครับแข็งแข็งเพราะว่าเราทำบัวลอยเนี่ยเราต้องฟิต
แข็งโป๊กเลย
เอาไว้ ครับ
อันนี้คือเขาต้มมาแล้วหรือยังไม่ต้ม
ยังครับยังไม่ได้ต้มครับเป็นแป้งข้าวเหนียวเป็นแป้งข้าวเหนียวปั้นเอาไว้ครับ
อ๋อ ใช้เวลานานไหม
ไม่นานครับที่เราต้องให้น้ำมันเดือดเนี่ยเพราะว่าเราจะให้มันดันไม่ให้ลูกมันติดกันถ้าเกิดว่ามันลงไปแล้วมันไปกระจุกอยู่เนี่ยลูกมันติดกันครับนี่สังเกตว่าลูกจะไม่ติดกัน ครับ
มีลูกค้ามาพอดี
ขายเลยก็ได้ครับ
นี่เรา เลือกที่จะมาตอนช่วงหัวค่ำก่อนที่คนจะเข้าเยอะนะครับโอ้ยังมีลูกค้ามาเลยเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยมาขายปกติเลยน้องเอ้ยมาขายเลย
ครับ ครับ นี่อันนี้ก็จะเริ่มได้แล้วเราก็ต้องลดไฟลงนิดนึง
โอเค
ครับ
อ๋อเป็นจะอี้เป็นจะอี้
ลดไฟลงนิดนึงจนกว่าลูกจะลอยได้สูตรมาจากเยาวราชเลยครับ
นะครับนอกจากอันนี้แล้วเนี่ยจะมีเมนูอีกหลายอย่าง
ครับ
นะครับที่ร้านนี้นะครับ ผมว่าหนึ่งอย่างที่จะต้องห้ามพลาดในการชิมเลยเนี่ยก็คือเต้าทึง เต้าทึงเย็น
เต้าถึง เย็น
แล้วก็ต้นตำรับของคำว่าร้านเต้าหู้เงินล้านเนี่ยเต้าหู้เงินล้านเนี่ยมันจะต้องมีดีที่เต้าหู้แน่นอน
ใช่น้ำเต้าหู้นี่ก็จะเป็นตัวหลักของที่ร้านเมื่อก่อนจะขายน้ำเต้าหู้อย่างเดียวเลยนะน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกะครับเพราะว่าจริงๆน้ำเต้าหู้ที่ร้านเนี่ยจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่ทำเข้มข้นมากและเป็นน้ำเต้าหู้ผสมข้าวกล้อง
อ๋อ
จะเป็นสูตรของทางร้าน
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยใช่ครับซึ่งจะมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็หอม
ต้องชิม
เดี๋ยวได้ครับได้
ต้องชิมเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ครับ เดี๋ยวเราต้องรอจนมันลอยนะครับนี่เริ่มลอยแล้วสังเกตว่าจะไม่จมแล้ว
ถ้าไม่ลอยแสดงว่าไม่ใช่บัวลอย
ครับมันก็จะเป็นของปลอมครับจะเป็นบัวจมใช่ถ้าเป็นบัวลอยต้องลอยนะฮะ
บัวจม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เซ็งละเราไปตั้ง ตลกเลยดีกว่า สำคัญคือต้องห้ามแตะไม่อย่างบัวลอยนี่ผมให้ดูว่าเราทำไม่ดีเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยลูกจะมีรอยร้าวพวกลูกมีรอยร้าวพวกเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดลวกขึ้นมาเนี่ย
ไอ้นี่มันจะหลุดออก
มัน ใช่มันจะแตกเลยไส้มันจะหลุดออกเลยมันจะไม่สวย
ไส้มันจะหลุด นี่โอ้
ครับ
อ้าวมาเลยครับ
พอเสร็จเราก็จะมาใส่น้ำตาล
ไหนมาผมเลย
อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยเรียกว่าโอทึง
น้ำตาลเหมือนกันน้ำตาลกรวด โอถึง
โอทึงไม่ใช่คนละอย่างกับน้ำตาลกรวดนะครับเป็นโอทึงคือน้ำตาลอ้อยเลย
อ๋อนี่คือน้ำตาลอ้อย
ครับ ใช่แล้ว
โอ้โหดู
นี่ครับ
มันละลายนะละลายนะไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แต่น้ำขิงที่นี่จะเข้มข้นนะครับ
อย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับดูดิข้าวของเต็มไปหมดปั้นอันนี้เองเลยใช่ไหม
โอเค อ๋อใช่
ทับทิม กรอบ
ขนมหวานพวกนี้ทำเองหมดนะครับสลิมทับทิมกรอบครับ
เอาเต้าทึงที่นี่อร่อยมาก
เต้าทึงที่นี่เอาเต้าทึงเครื่องรวมเลย เต้าทึงที่นี่ราคาไม่แพงนะราคาเริ่มต้นที่20 บาท ครับผมใส่เครื่องได้ทุกอย่าง
ลองเต้าหู้
น้ำเต้าหู้เนี่ย เข้มข้นมากเลย เข้มข้นมาก เต้าหู้เงินล้านมาอีกแล้วมาอีกแล้วน้ำเต้าหู้เงินล้าน
ดัสปาร์กแน่นอนครับ
ดัดมาแล้วพอน้ำเต้าหู้เนี่ย ดูนะเครื่องอะไรอย่างน้ำเต้าหู้เนี่ยเข้มข้นมากเลย แถวบ้านเรียกนัวเลยเนี่ย
ใช่เข้มข้น
ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน
โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยถือไป
ไป โอเค ไม่ใช่กับปะนะ พูดไทยชัดปะเนี่ยพูดไทยชัดป่ะ นิดนึง ครับผม มาน้องปะมีอะไรมา ครับเราตักมาแล้วนี่ เฮียอาตักให้หมดเลยเดี๋ยวผมอยากถามหน่อยสมมติว่าถ้าเราสั่งมา3อย่างนี้มันควรจะกินเริ่มกินอะไรก่อน
จัดให้เลย ถ้าสั่งมา3อย่างพร้อมกันเนี่ยต้องทานน้ำเต้าหู้ก่อน เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยจะไม่ทำให้อย่างอื่นเสียรสชาติแต่ถ้าเกิดทานน้ำขิงก่อนเนี่ยรสชาติน้ำเต้าหู้จะเพี้ยนเนี่ยผมเอามีดมาวางเลยไม่อร่อยให้แทงโอ้ ผมกล้าการันตีแล้วก็น้ำเต้าหู้ของที่ร้านเนี่ยจะไม่ได้มีส่วนผสมของพวกนมผงหรือนมวัวคนที่แพ้โปรตีนวัวแพ้หมอสั่งห้ามทานนมวัวอะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่มาทานที่ร้านค่อนข้างเยอะ
ต่อไปอันนี้ชอบมากอะไรนะ กินเมื่อไหร่มันก็อร่อย เพราะว่าข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยว ดูนะฮะดูฮะดูไง ดูนี่เนี่ยเป็นงาดำแล้วก็ผสมเครื่อง
ใช่
อย่างดีเลยนะ
ครับ
อะไรอ่ะอีกอันนึงนี่
มาคลายร้อนกันด้วยเต้าถึง
เต้าทึงโอ้ดูส่วนผสมก็บอกไว้เลยว่าตักอย่างนี้ทุกจาน ทุกถ้วยนะฮะ
ครับ อันนี้ไม่ได้พิเศษไม่ได้พิเศษสำหรับการถ่ายนะครับ ก็
คือใครมากินก็อย่างเงี้ยถ้วยเท่าไหร่ครับ
ใช่ 20 บาทครับ
20 บาทนะครับ
ครับ
คุณประโยชน์เยอะ อันนี้20
ครับผม
อันนี้
20 บาทครับบัวลอยนี้จะอยู่ถ้วยละ50 บาทจะได้4 ลูกครับ
50 บาท ไม่แพงนะไม่แพง
ชนิดครับ
ครับมีอะไร จะฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาที่ร้านนัดเชิญเลยครับ
ครับก็อยากจะฝากเชิญชวนให้เพื่อนๆที่ ชอบทานน้ำเต้าหู้อยู่แล้วหรือว่าคิดว่าตัวเองทานน้ำเต้าหู้ไม่ได้เพราะว่าอะไรต่างๆนานาว่าเคยทานน้ำเต้าหู้แบบไหนที่ไม่ชอบให้มาลองทานน้ำเต้าหู้ที่ร้านเพราะน้ำเต้าหู้ที่ร้านเนี่ยถือว่าเป็นน้ำเต้าหู้ที่ ไม่เหมือนใครจริงๆครับ แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างที่เราคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีที่สุดมาขายในราคาที่แบบทุกคนทานได้เลยครับนักเรียนทุกคน
มีบริการ Delivery ไหม
มีครับก็ไม่ได้เป็นทางการ
มีนะ หรือแบบรับงานนอกแบบว่าไปตักงานนอกไม่มีไหม
อ๋อได้ครับคือ Delivery เนี่ยไม่ได้เป็นทางการแต่ก็มีลูกค้าเป็น
อ่า
หลายคนเลยที่เป็นลูกค้าประจำอะครับคือให้ช่วยไปส่งที่บ้าน ทุกวันเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ทีนึง20 ถุง30 ถุงอะไรอย่างเงี้ยครับมีครับ
หรืออย่างแบบว่า วันนี้เขาจัดบูธเพื่อสุขภาพ
อ๋อมีครับ
ไปจัดให้ได้ไหมอะไรเงี้ยติดต่อมาที่เบอร์โทร
ได้ เพราะว่า น้ำเต้าหู้เงินล้านเบอร์โทรนะครับ 0616152447 ครับก็เบอร์นี้ก็ไลน์ก็น่าจะขึ้นด้วยครับก็น้ำเต้าหู้เงินล้านเนี่ยจะไปออกงานพวกงานของงานวิ่งงานอะไรพวกนี้ก็บ่อยนะ ถ้าเคยเห็นงานวิ่งตอนเช้าอย่างเงี้ยก็จะไปทอดปลาท่องโกมีน้ำเต้าหู้
มีสกรีนถุงเลยใช่ไหมมีสกรีนถุงเลยก็คือสกรีนถุงว่าน้ำเต้าหู้เงินล้าน
ใช่ใช่มีสกรีนครับ ครับ ครับ
นะครับรับทั้งงานนอกงานในงานเพื่อสุขภาพอะไรต่างๆที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
น้ำเต้าหู้เงินล้านไปหมด
ไปหมดครับการันตีผมพูดอย่างนี้ก็ไม่น่าจะการันตีได้เท่ากับกลุ่มลูกค้าถ้าเกิด
นะครับ
มาสเตอร์ได้ไปที่ร้านเก่าเนี่ยคือลูกค้าที่ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ย 90% จะเป็นลูกค้าที่ทานน้ำเต้าหู้เงินล้านมากว่า10 ปีแล้ว ทุกคน
เปิดที่นี่มากี่ปีแล้วในโคราชเนี่ยเอาในโคราช
ใน โคราชใช่ไหมครับตั้งแต่ปี446นะ46
46 ปีนี้62โอ้
ถ้าเฉพาะที่โคราชนะ16 ปีแล้ว
16 ปีแห่งความหลัง
ครับ 16
16 ปีนะครับที่ทำมานะครับก็เริ่มจากเล็กๆกันเนาะ
ครับ
จนนะฮะมีกิจการใหญ่โตนะครับแล้วก็คงผมเชื่อได้อย่างว่าเวลาคนทำธุรกิจเนี่ย หนึ่งอย่างเนี่ยมันต้องมีความจริงใจก่อนนะถูกไหมครับ ผมจะเริ่มเล็กๆอ่ะไม่มีใครทำต้มทีเดียว ต้มทีเดียว14หม้อไม่มีอ่ะ
ครับใช่ก็เริ่มขายตั้งแต่วันหนึ่งสามหม้อสี่หม้อ
เออใช่ไหม
ไม่ได้ปุ๊บปั๊บทำมาวันแรกได้เยอะขนาดนี้
นี่ก็ใช้เวลานานจนถึงได้ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคเลย เดี๋ยวยังไงนะครับก็ฝากไว้สำหรับร้านเต้าหู้เงินล้านนะครับแล้วก็ ใน EP ถัดไปเราก็จะพยายามที่จะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่าที่ไหนอร่อยแนะนำมาเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ แซ่บตะลอนนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ